หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันดูผิวเผินเกินไป มันไม่ใช่รักษาโรคที่ร้ายแรง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันช่วยทำให้คนหลายๆ คนมีความสุขมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่หมอมีความภาคภูมิใจ สวัสดี The Standard Life นี่คือ Passion Calling กับหมอถาค่ะ หลังจากที่เราจบหมอแล้ว ก็จะมีคนมาถามเรื่องเป็นสิวบ้าง เป็นฝ้าบ้าง หรือแม้แต่เป็นผื่นที่ผิวหนัง ผื่นนี้คืออะไร หรือรักษายังไงคะ เจอกันก็โชว์ให้ดูไอ้นี่เป็นอะไรคะ เราก็มีความต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มขึ้น พอจบหมอผิวหนังมา ก็ทำคลินิกเกี่ยวกับด้านผิวหนัง ช่วงที่จบใหม่ๆเครื่องไม้เครื่องมือมันยังไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นการจี้ไฟฟ้าเพื่อทำลายหูดไฝออกไปอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือมาเยอะมาก เริ่มมีเลเซอร์เข้ามาในวงการผิวหนังนะคะ ซึ่งมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น คนก็นิยมมา วัยรุ่นก็นิยมที่จะทำเพราะมันเห็นผลชัดค่ะ มีน้องที่เป็นคนที่สวยแต่ว่ามีสิวเต็มหน้าเลยแดงๆปุๆเต็มไปหมดความมั่นใจเขาก็น้อยลงนะคะแล้วยิ่งเขาเป็นคนสวยอยู่แล้วด้วยแล้วมามีปัญหาอย่างเงี้ยก็ไม่อยากไปไหนไอ้สิวเม็ดใหญ่ๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ไม่สวยอย่างเดียวมันจะเจ็บด้วยคุณแม่เอามารักษาพอเรารักษาดูแลเขาให้ภาวะพวกนี้หายไปหมดในที่สุดเขาก็ไปใช้ชีวิตปกติได้ไปเรียนหนังสือต่อประสบความสำเร็จในชีวิตจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งซึ่งเขาจะต้องแต่งงานนะคะตัวเขาคุณแม่เขาก็มาเชิญเหมือนกับว่าเราทำให้เขามีวันนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ปลื้ม การดูแลรักษาฝ้ามันเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งมันต้องอาศัยทั้งความรู้ความชำนาญแล้วก็ศิลปะจากการที่มีประสบการณ์มาเยอะๆเนี่ยค่ะจะทำให้เราดูแลเคสเหล่านี้เนี่ยได้ดีมากขึ้น รวมทั้งจากการที่มีวิวัฒนาการของเครื่องมือมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แต่ picosecond laser อย่างเดียว มันยังมีเลเซอร์ตัวอื่นๆอีกที่ช่วยรักษาเม็ดสีได้ การที่เราเป็นหมอผิวหนังเป็นหมอความงามเนี่ยนะคะ มันเป็นการที่ช่วยคนได้ดีทีเดียวค่ะ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันดูผิวเผินเกินไป มันไม่ใช่รักษาโรคที่ร้ายแรง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันช่วยทำให้มีความสุขมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเขาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่หมอมีความภาคภูมิใจ